สวัสดีครับ สมชายมาดี MC ศูนย์คดนะครับ สวัสดีต่อเช้าตอนเช้า เอานะครับ วันนี้ก็จะพาทุกๆท่านนะครับ มาพบกับพี่ใหญ่อีกหนึ่งเชือกนะครับ ที่มีความสูง ก็โอ้เกือบจะ1 2 3 เมตร เกือบจะ4 เมตรนะครับ ทันใจนะครับนี่ เดี๋ยวคุณปู่ทันใจนะครับ เป็นน้องชายของคุณปู่ทองใบนะครับนี่เดี๋ยวคุณปู่ทันใจจะไปอาบน้ำนะครับนี่วันนี้เดี๋ยวมาดูคุณปู่ทันใจอาบน้ำกันนะครับโดนพ่อควานเล็กนะครับผมตัวสูงมากนะครับพ่อทันใจเนี่ย อดีตนักแสดงนะครับของศูนย์คชศึกษานะครับของโครงการเรานะฮะโอ้สมัยก่อนเตะฟุตบอลเนี่ยโอ้โหนะหนักแน่นนะครับ สะใจนะฮะแต่ตอนนี้ก็ปลดแล้วนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับ ก็ขอพักนะครับ ให้ลูกๆหลานๆนะครับ มาเป็นนักแสดงแทนนะครับ นี่อดีตนี่นักแสดงไม่ธรรมดานะฮะ <laughs> วันนี้ตามไปดูนะครับปู่ทันใจนะฮะอาบน้ำนะครับ ทันใจนี่เป็นช้างตัวผู้นะครับ ผมช้างตัวผู้ไม่มีงานะหรือก็เรียกว่าช้างสีดอนั่นเองนะครับพ่อปู่สีดอทันใจนะครับ น้องชายของพ่อปู่พลายทองใบนะครับอายุการไล่เลี่ยกันนะครับ ผมตัวสูงมากเลยนะฮะนี่จะดูอาบน้ำสายยางหลุดนะครับลูกพี่นู่นเลยฝั่งนู่นเลยทางนี้สายยางมันหลุดแรงดันมันเยอะเดี๋ยวตามไปดูทันใจ Shower morning อากาศเย็นนะฮะวันนี้ไม่มีลมนะฮะอากาศเย็น อากาศเย็นนะฮะตอนเช้าอากาศเย็น ไม่มีลมนะเรียกอากาศเย็นนะครับ วันนี้หนาวเย็นนะฮะหนาวฟ้านะครับ วันก่อนนะฮะหนาวลมนะโอ้ยลมแรงมากเลย ทั้งลมทั้งหนาวนะดูพี่ทันใจนะครับ อาบน้ำสายยางกัดแล้วควานจะเปิดให้
เป็นกำแพงธรรมดาเดี๋ยวลงครับแต่มันมีป่ากล้วยเป็นสี่แยกนะ
อาบน้ำตอนเช้าครับผม ดูการกินน้ำดูฟินมากครับ คือการกินน้ำเนี่ยเรียกว่ากินน้ำแบบสมัยใหม่ครับกินน้ำคือกัดสายยางเลยครับ ใช้สายยางในยัดใส่ปากเลยนะครับแล้วก็เปิดใส่เลย เดี๋ยวนี้
ไม่อาบน้ำครับอากาศเช้า
สมัยใหม่ ไม่อาบน้ำอากาศหนาวตอนเช้าใช่ไหมครับ ควานใช่ไหมครับ
กินน้ำอย่างเดียว
ควานใช่ไหม
ช้างด้วย
ช้างด้วยวันนี้อากาศมันเย็นเนาะมันไม่ใช่หนาวมันเย็นอากาศมันเย็นนะครับ อันนี้หนาวฟ้านะครับวันก่อน หนาวลมนะฮะหนาวลม หนาวลมห่มผ้านะครับ หนาวฟ้าห่มเนื้อนะครับ
นี่มันเดิน สี่แยกร้านค้ายัง ถึงสี่แยกร้านค้ายัง
พ่อควานบอกว่าไม่อาบนะครับวันนี้อากาศมันหนาว อากาศเย็นเนี่ยไม่อาบ ก็ให้กินน้ำอย่างเดียวกินน้ำอย่างเดียว
ไหนถ่ายอ้อมๆดิ ถ่ายอ้อมๆเนี่ย
นะดู
ผ่านหน้ายัง
การกินน้ำ ทันใจ
แยก
กินน้ำแบบสมัยใหม่ <laughs> แต่สมัยก่อนนะต้องดูด นะฮะตักดูด กินน้ำอย่างเดียวครับ กินน้ำเสร็จแล้วก็ป้าย ไม่อาบแน่นะ โอ้โห ไม่อาบจริงๆด้วยครับไม่อาบจริงๆด้วยครับโอ้อ้าว อากาศมันหนาวนะจะให้อาบได้ยังไง
เรียกไอ้ลองส่งไปทางซ้ายส่งไปทางซ้ายส่องกล้องไปทางซ้าย
<laughs> ขอกลับเลย ขอกลับเลย
นี่แหละน่าจะเป็นบ้านเขา
โอ้อ้าว นี่ฮะโอ้หนาวอย่างนี้ให้อาบน้ำยังไงเดี๋ยวช็อก <laughs> ไม่อาบแล้วครับคือไปแล้วครับ
ถาม
โอ้ปู่ทันใจเอากลับที่พักเลยฮะ มากินน้ำแล้วเดินออกกำลังกายแค่นี้ก็พอ นะฮะอาบไม่ได้มันเย็นหนาว ไปแล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ นึกว่าจะอาบนึกว่าควานช้างพูดเล่นที่ไหนได้พูดจริงครับอากาศมันหนาว อากาศมันเย็นนะฮะก็เลยไม่ให้อาบดีกว่า <laughs> เดี๋ยวช็อก คือจะว่าช็อกไหมไม่นะครับผมก็เกิดอาบได้นะครับอาบได้ช้างอาบได้ อาบได้คือ ให้ผิวหนังเขาชุ่มชื้น นะครับอาบได้อยู่แต่ควานน่าจะไม่อยากจะอาบควานไม่อยากจะเปียกหรือเปล่า นะฮะช้างอยากอาบอยู่แต่ควานไม่อยากอาบควานกลัวเปียก ไปแล้วกลับบ้านซะงั้นโอ้ บายบาย เดินไปแล้วครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ ไปแล้ว คลิปสั้นๆนะครับแต่ได้ใจความ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับน้านายด้วยนะครับอากาศตอนเช้าวันนี้อากาศเย็นมากๆนะครับเย็น เย็น เย็นแต่มีแสงแดดหน่อยอุ่น เย็นแบบอุ่นๆเย็นมากๆ อุ่นๆอะไรแบบไหนเนอะอ่ะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแหละ พื้นที่ นะครับบริเวณของ ดารานักแสดงอยู่พัก ดาราแสดงเตรียมพร้อมให้นักท่องเที่ยวเรียบร้อยครับผมอ่ะบ๊ายบายครับ กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ